สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่ พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่ 278 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋า add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP 278 ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะพี่จ๋ารัชกาลที่ 5 เป็นเหรียญทรงม้าหมายเลข 1 ค่ะ เก่าสวยหูเชื่อมค่ะพี่จ๋าเหรียญร5ทรงมาหมายเลข 1 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะพี่ ปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดหมายเลขที่ 2 ค่ะ เป็น2หน้าเก่าสวย 300 บาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าปู่ทวดกลักไม้ขีดหมายเลข 2 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นพระกิ่งธรรมราชาค่ะพี่ กิ่งเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นกริ่งธรรมราชาหมายเลข 3 ค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC 300 บาทนะคะพี่จ๋าพระกิ่งธรรมราชาค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเอียพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อเอียด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเอียมาในเลี่ยมหลังจานค่ะ แบ่งปัน 300 บาทรอยจานเก่าสวยนะคะพี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเอียหมายเลข 4 ค่ะ 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋า พ่อเงิน อุดกิ่งนะคะพี่น่าจะเป็น 15 ค่ะพี่จ๋า รูปหล่อพ่อเงิน 15 นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ หลังวจค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินหลังวจหมายเลขที่ 5 ค่ะ แบ่งปัน 300 บาทอุดกิ่งนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลข 5 ค่ะ หมายเลขที่ 6 เป็นพระสันนะคะพี่จ๋า พระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระสันข้างเม็ดหมายเลข 6 ค่ะ เก่าสวย300 บาทหมายเลขที่6นะคะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ พี่ๆท่านใดถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลข7เป็นพระปิดตาวัดเขาอ้อพร้อมการเลี่ยมค่ะ ปิดตานะคะพี่จ๋าวัดเขาอ้อค่ะพี่ หลวงพ่อทองเท่านะคะพี่จ๋านี่ค่ะเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพระปิดตาวัดเขาอ้อ300 บาทหมายเลข7ค่ะหมายเลขที่8เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ อาจารย์ฟั่นปี07นะคะพี่จ๋ารุ่นแรกหมายเลข8ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหนึ่งนี่เลยค่ะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลข8แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะ เก่าๆเลยนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข9ค่ะ หมายเลข10ค่ะพี่10เป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋า พระกิ่ง พระกิ่งนเรศวรนะคะพี่จ๋ากิ่งนเรศวร300 บาทหมายเลข10ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ตอกหมายเลขตอกโค้ดค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่10เป็นพระกิ่งพระนเรศวรนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ11เป็นสมเด็จวัดคลองขอมนะคะพี่จ๋า สมเด็จวัดคลองขอมหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข11ค่ะพี่แบ่งปัน300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข12นะคะพี่12เป็น พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ พ่อปานเนื้อดินหมายเลข12ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่300 บาทหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ13เป็นพ่อปานเนื้อดินเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยเลยค่ะ ด้านบนมีร่องรอยการอุดผงนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะพี่ อุดผงเก่าๆ300 บาทหมายเลข13เก่าสวยค่ะ14เป็นชินราชนะคะพี่จ๋าชินราชอินโดจีนใต้ฐานตอกโค้ดค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนนะคะพี่จ๋า ต่อโค้ดค่ะพี่แบ่งปัน300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข15นะคะพี่จ๋าเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวค่ะ ปู่หลิววัดไร่แตงทองเป็นล็อกเก็ตพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ ด้านหลังติดจีวรนะคะพี่จ๋าจีวรมีรอยจานค่ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงปู่หลิวหลังติดจีวรหมายเลข15ค่ะ พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งาน300 บาทเก่าสวยค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลค่ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดวัดห้วยมงคลค่ะ300 บาทหมายเลข16ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่17เป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋า พ่อโสธรค่ะพี่ เป็นพิมพ์สองหน้าหมายเลข17ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะพี่หมายเลข17ค่ะ18เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาพร้อมเลี่ยมค่ะ เหรียญพระพุทธโสธรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาหมายเลข18ค่ะ พร้อมการเลี่ยม300 บาทเก่าสวยค่ะ19เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่เก่าสวยค่ะ แบ่งปัน300 บาทหมายเลข19นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ20ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ หมายเลข20นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่หมายเลข20แบ่งปันอยู่300 บาทเก่าสวยค่ะ21เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข21นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข21ค่ะ22เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์2หน้าค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลข22แบ่งปัน300บาทค่ะ23เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆค่ะ1องค์300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่23 300บาทค่ะ24ค่ะพี่ เป็นสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะหมายเลขที่24ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC 300บาทเก่าสวยค่ะ25เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ด้านหลัง05นะคะพี่จ๋าเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดหลังเตารีดพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า นี่เอ้ยหลังชอชิงค่ะพี่กราบขอโทษขออภัยค่ะแม่บ้านพูดผิดนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเตารีดหลังชอชิงค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข25ค่ะ26เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ ปู่โตะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่หมายเลข26ค่ะหลังยันดวงนะคะพี่จ๋ายันหลังมาชัดสวยค่ะ แบ่งปัน300บาทฝังตะกรุด1ดอกหลวงปู่โตะนะคะพี่จ๋าหมายเลข26ค่ะ27เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเนื้อดินนะคะพี่ เก่าสวยค่ะ1องค์300บาทค่ะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่27 300บาทค่ะ28เป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่จ๋า ลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่เนื้อเก่าๆมันมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ประปรายค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าลีลาเม็ดขนุนหมายเลข 28 300 บาทค่ะ 29 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณหมายเลข 29 ค่ะ เป็นเหรียญพ.ศ. 2517 ค่ะพี่ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ด้านหน้ามีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะแบ่งปัน 300 บาทหมายเลข 29 ค่ะ 30 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าหน้าเป็นสีทองนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่ ได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC 300 บาทหลวงพ่อคูณหมายเลขที่ 30 ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 278 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า